สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทักทายกันช่วงสายๆบ่ายๆนะคะ ก็มีไอเดียขึ้นมาอีกแล้วนะคะว่า เออก็ด้วยว่ามีความคิดบางอย่างที่อยากจะลอง ลองทำอีกแล้ว <laughs> รู้สึกมีไอเดียเยอะมากตอนนี้ ก็ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ตุ้ยก็อยากจะลองหาเรื่องต่างๆมาพูดคุยกับเพื่อนๆที่อยากจะที่อยากจะเข้ามาฟังดูนะคะ เหมือนกับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องเรื่องต่างๆที่ตัวตุ้ยเองอยากจะแชร์ อยากจะแบ่งปัน หรือเพื่อนๆนะคะที่ที่เป็นเพื่อนใน Facebook ของตุ้ยหรือใครก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาเปิดคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากจะลองให้ตุ้ยหาเรื่องมาคุยนะคะ มามาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันเนี่ย ถ้าไม่เกินความสามารถนะคะ ตุ้ยก็จะลองไปหาข้อมูลต่างๆมามาแชร์กันนะคะ ในเรื่องของที่เป็นประโยชน์นะคะ ต้องเน้นว่าเรื่องที่เป็นประโยชน์แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์แล้วก็ให้กำลังใจกับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงินหรือเรื่องความรักนะคะ ซึ่งที่ทุกคนผ่านสถานการณ์ต่างๆมานะคะ ว่าเออใครอยากจะให้อยากลองมาคุย อยากลองมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันนะคะ ก็ลองส่งเรื่องเข้ามาได้นะคะ หลักๆตุ้ยก็จะพยายามลองเอาเรื่องของตัวเอง ที่ตัวเองได้ผ่านสถานการณ์ต่างๆมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งทุกข์ทั้งสุขนะคะ ก็อยากจะลองเอามาแลกเปลี่ยนมาแบ่งปันให้กับทุกคนว่าในแต่ช่วงช่วงเวลาหรือช่วงสถานการณ์นะคะ ตุ้ยผ่านเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยผ่านมาได้ยังไงนะคะ ก็จะลองเอามาแลกเปลี่ยนมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนดูนะคะ เผื่อเผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นมากหรือน้อยนะคะ ก็ลองมาฟังกันดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองเริ่มเริ่มเรื่องนะคะวันจันทร์เลยนะคะ เดี๋ยวตุ้ยจะลองไปหาเรื่องมาว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันดีนะคะ ในวันในวันจันทร์นี้นะคะ หรือใครอยากจะลองเสนอเรื่องมาก็ได้นะคะ ว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับตุ้ยที่ตุ้ยสามารถพอจะแชร์ได้ แล้วก็แล้วอยากจะรู้ว่าเออตุ้ยข้ามเรื่องพวกนั้นมาได้ยังไงนะคะ ก็ลองถามมาได้ค่ะ ยินดีตอบนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายค่ะ